เอามาให้แน่เนี่ย
อืมโต๊ะ
ต้องกินข้าวโอ้โห ยังมาเอ้ย เออเอาเอาง้อมลงมาเนี่ย เอาเรื่องได้เบิ้ง
ความลง เอาทางเก่าเลยลง
ฮะ
เอาทางเก่าลง
เอานี้เอานี้ลงเนาะ
เออ เออเอาน้ำมาใส่บัดนั้นน่ะ
โอเค
เอาแป้นมาใส่
ตั้งมีแต่เบิ่งซอกมาตั้งสนิทขึ้นมาหนึ่ง เอาไม้นี่นะฟังหลักสนี้ เอามานี้ได้เลย เออ
นี่ยังลงอยู่ ว้า
เออ
เฮ้วันนี้เขา
คักแล้ววะเนี่ย สบายดีทุกคนเนาะคลิปนี้ก็มาเบิ่งอันน่ะสักจิก channel เพิ่นเฮ็ดหยังนะ กับอันน่ะบ่าวเอก เพิ่นสิเฮ็ดหยังกัน เห็นบ่ทุกคนมันใกล้ๆอยู่นะ บ่ว่าเป็นมือกลอง เออเพิ่นสิเฮ็ดย้ายโต๊ะกินข้าว ได้ไมค์ค่อนไมค์มาแล้วพุ่นน่ะ กิ่งกูอยู่ใส่เข้าเด้อเนี่ยไปละเพิ่นไปละ
สุดยอดสุดยอด มาเลย
โอ้ ได้โซฟาใหญ่มาแล้ว
เอาไปเลย
เช
ไปเรียบนี่ เรียบใหม่นี่ไป อย่ามาประวัติ เฮ้ เอาไว้ยังไม่อยู่ที่นี่ ไว้ยังไม่อยู่ที่ นี่ไว้ยังไม่อยู่ที่ ตามมึง
เอามาให้แน่เนี่ย
อืมโต๊ะ
ต้องกินข้าว
อืม
โอ้โห ยังมาเอ้ย
เอาใส่เบ้าแก้วด้วย
วางวาง เอามา ยังดอก สำนี เบากว่านี้เอามาดอกนี่นักก็ได้ มา เอ๊ะเอาเอ๊ะแกว่าผมว่ามันยัง จะไม่ใช้ หันหันหันขึ้นไป
อยู่นี่ก็ได้นะบนกินทองเนาะ
เออเป็นยังวะ เอาไว้นี้ก่อนบอกเอาไว้นี้คำนี้ก่อนก็ได้ลงนี้ก่อนลงเลยแล้วเราไปซอกกันแนวที่มาขึ้น
โอเคโอเค หมดจอนะ นี่ มายองนี้ มายองนี้
ตัดข้ามา
ไปไปเอาขามันไปทำกันมาดิ ไป ไปไปนี่ไป ไปเอาขา เอาขามัน ไปไปใส่กัน ผมไปใส่ไปเอาขามัน ไปเอาขาขาขา
ขา
เออนี่มัน ขามัน
ขา เซ ขามัน เอาไว้นี่แม่ เอาไว้น้องน้อยนี่แม่
ไปเลย เขากินข้าวมากับผมมาหา
อืมสบายสบายถึงขาเข้าเลยเด้
เลย
แล้วก็เอาเข้าไปแฟนตั้งโกะไปซะจะต้องแห้ง
อืม
ตัดไม้ท่อน
แมน
ท่อนหยอกอ๋อ
ไปเลย
นั่งแบบนั่งโกะนะ
เออ ไปเลย
มีสลีนี่ใดเหมือนกันนะ ที่กี้จะมันอาจจะมัน
หนึ่งสองสาม
บันไดนี้ไปข้างโอ้เนี่ยเนาะข้างเนาะ
เออ
ตั้งกันเลยเนาะ
มาเลย โอ้พอเป็นไทยนี่แห้งขนาดเนาะพอกินก็แห้งบอกว่าอัดแห้งแห้ง หนึ่งสอง สุดยอด นี่ โอ้ เลย เดี๋ยวมาเถอะนะจะเอาอะไรให้
ใส่คอซัก
ฮะ
จะได้ใส่คอ
ให้อะไรใส่ข้อ พอเป็นไทยนะ
พอคิง
บอกพอเป็นไทยอะไรนะแม่ใส่นก ตะไคร้นะ
พอคิงเก่งไหนใส่คอ
พอกินอะไรใส่ข้อ
เออ
เอาใส่ข้อลูกเอาให้ดิใส่พระเด็ไปใส่แล้ว
เยอะแล้ว
เฮียแล้ว
นี่เลี้ยว
โอ้พอเป็นไทยดิ
เฮียรูดไปแล้ว
โอ้ยโอเคโอเคเอา มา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 
สุดเลย ซื้อมาไหม
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยพี่น้อง มาเลยมาเลย
บ่ใส่แหวบ่แก้วซื้อมาให้
บอกแก้วซื้อมาให้ใส่ข้อน่ะ
ใส่แหวใส่แหว
อันนั้น อันนั้นเบาสักคิวซื้อแย้งมาให้
เอ๊ะ
หนึ่งแสนปลายกับแย้ง
เงี้ยไหมเนี่ย
แย้งใส่นกนะ
ไอ้ใส่แหวไอ้นะ เออ อีสิใส่แหวหมาอีใส่แหวดิ
เออ
เสียมือห้ากินใส่แหวเนี่ย
หนึ่งสองโอเค
เดี๋ยวนี้อีหันแต่ซื้อคือมือห้ากินเด้อ อันเดียวใส่แหวบ่เสียมบ่จกบ่เดี๋ยวพอได้บัดเนี่ยนะ
มาเลยมาเลยมาเลย สามัคคีคือพลังมาเลย
เปลี่ยนแบบมาเลยบ่เอาป่ามาให้เอาหมองมาให้เอา
เนาะ
เออซอกแนวมันหากิน
แมน แมนให้เขาหากิน
อืม นั่นในควันไม่นอนเอา
เอออยากได้มองแน่พอคนไทยเลย จะซื้อมองซะเขาอีซื้อแย้งสองสองดาว
บ่อันนั้นอย่าว่าใส่แหว
ได้เหรอมา
อืมซื้อเป็นกอง่ายเลย
มา อันนี้เลย
เบิ่งก่อนเบิ่งตัวจริงบางทีก็ได้มาเนี่ย
เนาะ
นี่จะไม่ได้คูณเลย
แต่ว่าบอกกันไว้บ่ผมลืม เอามาตามท่าแห้งก่อนถ้ามีผู้นั้นตึมก็ง่าย
เนาะ มาเลยมาทางนี้เลย
นั่นแหละนี่ นี่เรื่องนี้ก็มีแต่คันเข้าเยอะนะ สิได้ เรื่องครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
เออ
นี่มาเลยบันนี้นะ มาเลยถึงทางแล้ว
เอาสนี้อันนี้ก็ได้
นี่มาพี่
อุ้ยถ้ามันนั่งนี่ได้
อู้
นี่นะ
เออแมน
เออดีเลยเนาะ
นะอืม
อันนั้นจะเอาพอมันได้นี่คือ
อืม อืม
นะครับเพื่อนเฮง
เอาคือคนนี้ก็ได้
อืม
รถรถเนอมามาเลยมาเลย
ดี
เยี่ยมมากเยี่ยมมากมาเลยมาเลยค่อยๆค่อยๆระวังมือ ขึ้นมาเลย
ลองมือโอเค
ระวังมือ ที่มันเย็บ
เออ
บ่ได้บ่ได้ทำมือตื้อ
เออเอาหินออกเอาหินออกกัน
อ่ะคันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หินออกกัน
ไอ้เหี้ยเอาไป
นี่ปีนขึ้นมาวันนี้นะ นี่
เอาบัตรเพียงนี้
นี่บนเพียงเพียงนี้
แก้วก็กินข้าวแล้วมากกับบุกวนมันนี่นะ
อืม
เออเอาเอาง้อมลงมันเนี่ย เอาเรื่องได้เบิ้ง
ปั๊มลง เอาทางเก่าเลยลง
ฮะ
เอาทางเก่าลง
เอางี้เอางี้ลงเนาะ
เออ เออเอาน้ำมาใช้วันนั้นนะ
โอเค
เอาแป้นมาใช้
บ่บ่เอาตกแต่งมันซื่อๆกัน เออ
เอาหามหามมันมาสามคนเลย
ยกห้ามเลย สามคนเลยเท่านี้
เออ
ได้โซฟา
อืม
หามหามเลยเออ
ห้ามเลยสามคนสี่คนก็ห้ามมาเลยยกเลย
หนึ่งสอง
อ่ามันอยู่ข้างหลัง
หนึ่งสอง
เออเบาได้
เออ ปันกัน
เออ
เออ
ดีๆหนึ่งสองสามอุ้ยบาวาดแห้งๆครับระวังระวังหัวต่ำเออกลับมานี่เห็นบ่
สาม
โอ้ โห ครับเป็นยัง
เนี่ยซื้อมานี่
ห้องเอาบัดนี้นะ
ต้องไปดิ ดิ
มันบ่เพียง
มาเฮียเฮียยับยับมาที่
เอาไป
เออ
ไอ้หาตัวหอกคืนนี้
ห้องห้องขึ้นเอง
เดี๋ยวเอามีดมาใส่
เอาหินมาใส่
อืม
นี่นั่น
นิดหน่อย
นี่ตัวกีเด้
นี่ได้บ่
นี่ใส่ห่อนี่
ไม่เฮีย
ได้บ่
งอแนวกันนะห่อเขาได้ตัวนี้ห่อเขาได้รถ นี่ห่อขนาด ห่อมันจะหน้าเลยบนตรงห่อไหม ห่อได้ได้อัน
ในรถ นี่เอาเวลาเขากินข้าวเขาก็นั่งกินอยู่เทิงนี้สบาย
อันนี้ก็ได้นี่นะ
อืม
เออ
นี่
มากับผมมาวน
เอาใส่เส้นรถซับมันให้มันเซ
มาบอกวน
เซ ได้บ่ไม่ว่าสิเป็นไงฟานี่
เดี๋ยว
เราก้มพนันดู
อืมเอาอันนี้ก็เป็นไงกัน
โอเค
คือว่าภารกิจนี้สำเร็จมาขอบใจบาวาดได้
เออ
ขอบใจเลยจับมือเลยสุดยอดบาวาด ดีเลยเจ้านะ เก่ง
เรื่องอีกบ่
ขอบคุณไทยก็สุดยอด เบาเอกก็สุดยอดจับมือเลย
มีแต่แป้งตั้งมาใส่วะเนี่ย
แปลงตั้งมาใส่
เออเอาใส่นี่เด้ใส่คันเด้
อืม
เบิ้ง ตั้งเนี่ยเอาไม้ก็ได้นะ ไม้แนวนี้นะ ยาวใกล้ยาวมาเลยอย่า
เฮ้ยจัง คนเยอะเหมือนกัน
เออ อุดรกินเขาคักมาบกวนเนี่ย
มาบอกกวน
หาเบิ้งก่อน
เขาก็เอาผักเขามานี่
เออ
แน่นอน
คนหนึ่งนางนี้ก็ได้นางหันก็ได้เนี่ย โอ้ตั้งมีแต่เบิ่งสอบมาตั้งสนิทขึ้นมาหนึ่ง เอาไม้นี่นะฟังหลักสนิ ออกมานี้ได้เลย
อืมอืมอืม
เฮ็ดตั้งสนินะเฮ็ดตั้งนั่งถึงนะ
อืมตั้งนั่งใช่
เอาไปแล้วเนาะนี่ก็คือภารกิจ โอ้จับมือเนี่ยพอคนไทยเจ้าสุดยอดเลย เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวอะไร
มันผ่านี่ก็ได้นี่
พระหายมันบ่
เออเอาออกก็ได้นี่นะ
ยังเดี๋ยวเนาะ
อืมอ๋อนี่ผ่าตัวนี้ก่อนนี้
เออเราจะฟัดอันนี้เนี่ย
ดีเด้อ
อืม
คูณเด้อ
หาสั่งออกเออสั่งออกก็ได้เรื่องบ่ออกเนี่ย
บ่ออกก็ได้
อืม
ออกก็ได้บ่ออกก็ได้มีแต่บ่แต่เอาผ้ามาคุดๆนี่ให้มันงามๆเอาผ้ามาคุดไหม อืม
แล้วก็
ปัดมันสะอาดงามๆ
อืม
บ่ต้องปกก็ได้นะ
อืม
ปุ๊บก็ได้
อืม ปัดงามๆนี่นะ
นี่ ตัดไม้อันนี้ก็ได้เฮ็ดตัง ตัดไม้ก็ได้
เออมาให้ตั้งซะนี่
เฮ็ดตัง
แล้วมันเป็นเลยนะมันเป็นทาตัดหรอกอันนี้นะ
เลยผมจะตัด
เรื่อยนะ
อืมเอ๊ะเลยอยู่
เรื่อยนี่นะ ตัดบ่ได้ปะ
ตัดบ่ได้มันแค่น้ำก้มนะ เจ้าไปเอามาอันแป้งนี่แดงนี่นะ
เดี๋ยว
แป้งนี่
ตะไบ
อืมเอาแป้ง
เอ อ
โอ้สื่อสบายมาแล้วเนาะ
มันแป้งแดงๆนี่มันสีเขียวนะ
อืมอืมอืม
แป้งนี่
มื้อหน้าจะเอาสบายมา
เอาไม้มาผ่านนี่ก็ได้นี่นะ
ก็อย่างว่าต้องเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันน่ะ ขึ้นก่อนสัก ขึ้นค่าเฮ็ดค่ากันค่านึงก่อนนะแล้วพาดฝากนั้นพาดฝากนั้นก็ได้แล้วนะ
เนาะ
อืม ซอกไม้อันเหมาะสมก็ได้
พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เกิดจากความสามัคคีของ
เบิ่งตึม เบิ่งอันเหมาะสมตึม
ทีมงานโดยนำโดยเบา kikeo แล้วก็ เบาคิงเบาไทย เบาเอกสุดหล่อพี่น้องเนาะ
เบิ่งอาจจะมีไม้ตัวเด้อ
ก็ย้ายไปทางมิตรได้มันเป็นคนไปบอกเลยเนาะ ไปกินก็เอาไว้นี้ไม้บ่มีกิน
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่บ่ได้ เนาะนี่สัญญาโพดเนาะ
หนัก
บ่ได้เนาะนี่เนาะอู้หู โอ้นี่หนัก มันก็มีไหมเนาะหักไหมใหญ่เนาะใหญ่โพดเนาะแพ้มันเนาะหนักโพดเนาะ นี่บดนำกินของอันฮะ น้ำมุกเป็นต่อมาจากหัน โอ้ไม้ใหญ่มีหลายอยู่ได้เหรอ จะเป็นบดกุดคนไม้เก้าเนาะทุกคนเนาะอันนี้นะ เดี๋ยวมันต่อไส้มาแต่พุ่น
ตัดลายนู่น น้ำมันเข้าเข้าไปตัดลายนะตัดตัดลายเนี่ยได้อยู่นะกะหางามมันนั่นน่ะ
เออ เออ
เอาเลยป้าทำก็ได้ ป้าทำเอาแค่ทุกคนก็ได้
นี่
เอาเลยมันป้าค้าเรารับลุ่ม
งู
เฮาเฮามันเป็นป่า นี่ทัน
โอ้ในสักไหมเป็นตั้งซัก เฮ้ย ตัวนี้ก็ได้เนี่ยน้อยๆมันเบา
เออนั่นเบาอยู่
เออเอามามาเอาดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เบาหรอ
เออเบา เอากื้อมาให้เลยก็ได้
นี่ข้างในก็ได้
นี่เออเอาไปเอาไปนี่นะ เด้อบังเด้อ โอ้ยไปหาน้ำโทรศัพท์
นี่ตัดนี้
ว่าจะห้ามนั่นมาใส่กันได้นะปักกิ้ง
มันตัดนี้เนาะ
ประวัติเดี๋ยวใช่เหรอ
เออตัดนี้
เอ๊ะ
นี่นะ
บอกห้ามนี่ด้วยปักกิ้งเนี้ยตัวนี้เนี้ย เอาไปตั้ง
ก็เรียกว่าถึงป๊าบ โอ้อันนี้คือต้นนี่นะ
เอาตัวนี้ก่อน เอ๊ะกำห้ามนี่ซอยดู เออ ปักกิ้ง ห้ามนี่ฮะเด้ อันนี้ได้เลยเนี่ยเบาๆอันนี้นะ
คือว่างเล่นบ่
อืม มันเป็นเลี่ยมเลยดิ เออเนี่ยแหละ เออจะพอเข่งห้ามเลยอย่าขึ้นมาเนี่ยเอามาขึ้นขึ้นมาทางนี้เลย เอ็ก
ลากไปหุ่นกูได้วะ
ว่ามันทึกน้ำโอ้ยเฮียพอง่ายกว่าไปไหนเอาไปไหนก็ได้เอาแล้วแต่ อันนั้นมันสบาย อืมเห็นบ่ เอา
ได้ใช่เหรอ
โอ้เฮตีผู้เดียวเลย เอาเอาแพ้เอาเอาซ้อยเราได้ ว่าจะบ่เป็นเหรอเนี่ยยาเราหนัก
โอ้ยทีเดียว
โอเค
ลากไปลากไป
โอ้
หนักเกินที่บอกเอง
มันไปไม้พวกได้แล้ว เราจะแปลงได้เหรอเฮ้ยเลย โอ้ ธรรมดาแล้วสินะ โอ้ โอ้เอ๊ะเอามาผู้เดียววะเนี่ย สมควร ตั้งไว้ก่อนเออตั้งไว้นั่นแหละมาเราจะมาแวะฝั่งนี้ป่ะเนี่ย เอาตั้งลุ่มๆเลยเออ โอ้
พอพอพอไปซะ โอ้นักเลยไอ้มันบ้าเลย
ก่อนสองคนพอดีอย่างผู้เดียวเดี๋ยวก็จักหนักได้เนาะ
โอ้คนพอดี
อ่ะ
มา มา
ยกไป เอ๊ะแกยกเลยป่ะเนี่ยยกสองคนเลย
หนึ่งเอาเลยฟ้า ฟ้าลงฟ้าแล้วเบา
เออมานี่เลยซักไปนี่เลยทางล่างแก้วเลย ระวังหัวระวังหัว ล่างแก้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมค่าลม นักเลย
เออเมื่อกี้กันหนักเต็มเลยเนาะ เออไปยองหันกระสอบวันไส้ปะเนี่ย เห็นบ่ เออวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเออเอามาเรื่องนี้แล้วมันเรียบร้อยคักแล้วเนี่ยโอ้เมื่อยบอกเอกโอ้ยนักเนาะอืมตกตั้งมาใส่ไว้เนี่ยเออซอกกันนะอาจจะเอาเอาเอาพาลงเลยซักตั้งแต่ว่าม้วนนั้นมันเพียงกันจะซื้อเพราะมันได้ระดับเลย
ผ่าทางนั้นเนาะ
เอาทางใด
ทางนั้นเนาะ
ทางนี้ก็ได้บอกทางปีน้ามาทีนะปีน้าเข้าไปฮะนะเอาเอาเรื่องนี้เลยนะ
มา เออเอาทางนี้ลงกล้อง
มึงมึงมึงเอาไปเลยไปเนี่ยมาแจ้งทีละกะสองให้มาใส่เออเป็นนี่แหละไอ้ว่านะนำเลยเออโอ้ย
ไอ้มันใหญ่หินให้หน่อย
ว่าจะเอาที่เพียงเลย
เฮียงนี่นี่เฮียง
แต่มันดวงนี้ไม่เพียงเลย
โอ้ยหมอพด
บนเออเอาแต่นี่ตัวนั้นนะตัวนั้นนะตัวนี้ก็ได้เอาสักนี่ตัวนี้เอาได้คนตัวนั้นนะบอกเขายกไปให้ก็ได้น้องยกไปใส่บนเรียบมานะเออวางวาง
ยกขึ้น
วางบ่วางไหม
บ่ว่างบ่ได้ยกขึ้นยกยับขึ้นมาอีกใหม่นี่มันวอง
เออ
โอ้ยังวองอยู่ว้า
เออ
เฮ้วันนี้ขอ
คักแล้ววะเนี่ยมีอันอยู่กวดบ่กวดโอ้ยกวดหน่อย
เอาผ้าไปถากไป
พระอันนี้พระเนี่ยมันสะๆค่อยๆสะกันอ่ะคือว่ากี่บางเอ๊ะกันยกสมควรเลยคือว่าเรียบร้อยเนี่ยคือว่าเป็นมีบอนกินข้าวแล้วบ่ห้ามมามากวนเดี๋ยวสุดยอดแล้วเนาะเอาทุกคนสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องสมเสยในทีมงานหมดสุขุทุกคนที่ออกแห้งสร้างบอนกินข้าวให้แกข้าเจ้าไม่เนาะแล้วก็เสียอนามัยแล้วก็จะลองทดลองไม่แรงกินทดลองกินลองเบิ้ง <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเกียวกับบ่าวสักจิกแล้วก็บ่าวเอกคนแข็งแห้งสุดเลยเมื่อกี้โอ้บักหนักหลายอย่างแบกผู้เดียวเนาะผมโดยพ่อคิงพ่อบุญไทยบ่าววาดอยู่ใกล้ๆหุ่นนะเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะที่สำคัญคือบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ข้อกล่าวคำว่าสบายดี